การผลิตลำไยนอกฤดู คือความสำเร็จที่สร้างจากแนวคิดจากแรงกาย แรงใจของคุณจอม ฤทธิ์ภักดี เกษตรกรดีเด่น สาขาอาชีพทำสวน จังหวัดปราจีนบุรี ประจำปี พุทธศักราช 2566 เกษตรกรหญิงชาวสวนลำไย ตำบลวังท่าช้าง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี และครอบครัวมายาวนานกว่า 20 ปี ด้วยความขยันหมั่นเพียร มีความมานะอดทนและแสวงหาความรู้อยู่เสมอ เรียนรู้ด้านวิชาการจากหน่วยงานต่างๆ และการทำการเกษตรด้านอื่นๆ ทำให้สามารถเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุนการผลิต ลดค่าจ้างแรงงาน จนสามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับครอบครัว และการทำลำไยนอกฤดูนี้เอง ที่ทำให้นางจอม ฤทธิ์ภักดี มีอาชีพที่มั่นคงยั่งยืนจนถึงปัจจุบัน
สวัสดีค่ะ นางจอมฤทธิ์ภักดี อายุ 52 ปี อยู่บ้านเลขที่ 5 หมู่ที่ 6 ตำบลวังท่าช้าง อำเภอกบิน จังหวัดปราจีนบุรี จบการศึกษาจากโรงเรียนกศน.กบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานกลุ่มลำไยแปลงใหญ่ วังท่าช้าง กบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี และเป็นเกษตรกรดีเด่น สาขาอาชีพทำสวนของจังหวัดปราจีนบุรี ประจำปี พ.ศ. 2566 ค่ะ เดิมไปทำงานที่กรุงเทพค่ะ อยู่ 8 ปี ก็มีลูกให้แม่เลี้ยง แม่ก็แก่แล้วก็เลยต้องออกค่ะ ก็มาทำไร่มัน ไร่ข้าวโพด แล้วก็นาปัจจุบันก็ทำอยู่แล้ว ปลูกอ้อย ซึ่งมันเป็นรายได้ของต่อปีค่ะ ทีนี้เราก็จะเหมือนว่าเราต้องคิดว่าเราจะอยู่ไม่ได้ เราถ้ามีรายได้แค่มันข้าวโพดอ้อยเพราะมันลงทุนสูง แล้วมันได้ปีละครั้ง เราก็เลยมาหันมาดูพืชสวน ก็ปลูกทั่วไปแต่จะปลูกกล้วยปลูกอะไรทั่วไปแต่หลักๆก็คือเรามาปลูกลำไย เริ่มต้นการปลูกลำไย เมื่อก่อนพ่อบ้านจะเป็นทหารอยู่จันทบุรีค่ะ ทีนี้เห็นทางจันทร์เขาปลูก ก็เลยอยากปลูก ก็ว่าเอาลำไยมาปลูกดีไหม ใครเขาก็ว่ามันปลูกไม่ได้ เพราะบ้านเรามันห่างไกลจันทร์มาก อากาศไม่ได้ เลยไปลองเอามา 150 ต้นค่ะ ต้นละ 25 บาท เงินไม่มีค่ะ เงินน้อยก็ได้มา 150 ต้น ทีนี้ก็มาปลูก ก็เลยมาขยายพันธุ์เอง ก็มาตอนพันธุ์ตอนกิ่งพันธุ์ปลูก แล้วก็เพื่อนบ้านก็มีมาซื้อไปปลูกด้วยค่ะ ปัจจุบันปลูกลำไย 16 ไร่ค่ะ แบ่งเป็นแปลงต้นใหญ่ 8 ไร่ อายุ 22 ปี แบ่งเป็นแปลงต้นเล็ก อายุ10 ปีค่ะ ผลผลิตก็จะได้ไม่เท่ากันนะคะ8 ไร่8 ไร่แต่ก็ จะต้นใหญ่จะได้เยอะกว่า แต่ขายรวมๆแล้วก็สรุป รวมเลยค่ะ รายได้
การผลิตลำไยนอกฤดูของคุณจอม ฤทธิ์ภักดี มีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ผสมผสานกับภูมิปัญญาชาวบ้าน มีการจดบันทึกทำบัญชีจากความเข้าใจของตนเองอย่างสม่ำเสมอ ในการผลิตลำไยของคุณจอม ฤทธิ์ภักดี นั้นได้มาตรฐานซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานสินค้า GAP ตั้งแต่ปี 2552 สามารถส่งออกจำหน่ายไปยังต่างประเทศได้
ทำไมต้องเป็นลำไยนอกฤดูคะ
ลำไยเราเขตบ้านเรามันไม่หนาวค่ะ มันหนาวไม่พอเหมือนทางเหนือ เราเลยต้องทำเป็นนอกฤดู แต่ลำไยมันมีส่วนดีตรงที่เราอยากให้ออกใส่เทศกาลไหนก็ได้ที่ทางลงเขาซื้อแล้วมันมีราคา มันได้ราคา คือเรานับลำไยนับตั้งแต่วันลาดไปก็ประมาณ6 เดือน 6 เดือนครึ่งถึง7 เดือน เราก็เก็บเกี่ยวขายได้ เราทีนี้เราก็จะ กะใส่เทศกาลมันก็จะมีราคา ก็พอได้ แต่ถ้า ไม่เป็นเทศกาลเราก็จะขายโดนคัดออกเยอะ การขายมันก็จะเป็นลูกร่วงเยอะ3 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของเราจะทำในช่วง ไหนคะ จะเริ่มราดสารช่วงไหน และให้ผลผลิตช่วงไหน
เริ่มตั้งแต่เดือนมีนา มีต้นมีนา บางคนบางสวนก็จะมีเป็นต้นเป็นปลายกุมภาต้นมีนาไปจนถึง มิถุนากรกฎาค่ะ
อืม
ก็แล้วแต่ความพร้อมของต้น
อืม
แล้วของช่วงที่เราเลือกจะลาดจะเก็บเดือนไหน
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราจะเก็บธันวาใส่ปีใหม่ เราก็จะประมาณต้นมีนา
อืม
หรือปลายพฤษภาค่ะ ถ้าเราลาดเดือน มีนาต้นมีนาก็จะประมาณกลางเดือนธันวาเขาก็จะเก็บเหมือนว่าเขาจะเก็บส่งจีนเขาก็จะใช้เวลาเดินทาง ก็ประมาณ10 กว่าวัน10 กว่าวันต้องก่อนปีใหม่ ประมาณ15 วัน เราถึงจะทันแต่ถ้าช้ากว่านั้นมันก็จะส่งไม่ทันลำไยเขาก็จะเต็มตู้ ก็จะกลายเป็นเสียเยอะอีก
การตลาดของลำไยมีทำการตลาดแบบไหนบ้างคะ
อ๋อ ก็มีลงเข้ามาซื้อค่ะ ส่งนอก ส่งจีน ส่งอินโด แล้วก็ ที่เหลือก้นสวนหรือไม่ผ่านไซส์ไม่ผ่าน เราก็ขายกับแม่ค้าตลาดนัดขายเอง ขายออนไลน์ มีอบแห้ง แล้วทำลำไยลอยแก้วด้วยค่ะ แล้วก็มี ขยายพันธุ์เองตอนกิ่งขายพันธุ์ด้วยค่ะ
การแปรรูปลำไยอบแห้งเป็นยังไงบ้างคะ ได้รับการสนับสนุนมาจากที่ไหน
และการ สนับสนุนมาจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ได้เครื่องอบมาเพื่อมาเพิ่มมูลค่าของลำไยตกเกรด ถ้าเป็นลำไยตกเกรดลำไยร่วงเขาจะให้โล3 บาท แต่พอเรามาแปรรูป เราก็จะได้โลประมาณ 400 ถึง 700 ค่ะ ลำไยอบแห้ง
นางจอม ฤทธิ์ภักดี จะทำการตัดแต่งกิ่งลำไยช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคม หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้ว เพื่อตัดวงจรโรคและแมลงในแปลง เตรียมพักต้นให้พร้อมสำหรับฤดูการผลิตใหม่ต่อไป ซึ่งการตัดแต่งกิ่งจะมีทั้งกิ่งขนาดเล็กและใหญ่จำนวนมากที่เหลือทิ้งในแปลง จึงมีแนวคิดในการนำกิ่งลำไยที่ได้จากการตัดแต่งกิ่งไปเผาถ่าน ซึ่งเป็นการจัดการผลผลิตเหลือใช้ในแปลงให้เกิดประโยชน์สูงสุด และนำถ่านมาใช้ในครัวเรือนเพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน ซึ่งถ่านที่เหลือใช้มีจำนวนมาก สามารถนำไปจำหน่าย สร้างรายได้เพิ่มอีกด้วย นางจอม ฤทธิ์ภักดีประสบความสำเร็จลำไยให้ผลผลิตค่อนข้างดี ผลผลิตสูงถึง 3 ตันต่อไร่และราคาผลผลิต 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผลผลิตตกเกรดค่อนข้างสูงทำให้มีรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายประมาณ 65,000 บาทต่อไร่ ด้วยความขยันหมั่นเพียรมีความมานะอดทนและแสวงหาความรู้อยู่เสมอ สนใจเรียนรู้ด้านวิชาการจากหน่วยงานต่างๆ และการทำการเกษตรด้านอื่นๆ ทำให้สามารถเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุนการผลิต ลดค่าจ้างแรงงานคนได้มาก จนสามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับครอบครัว และมีอาชีพที่มั่นคงจนถึงปัจจุบัน และยังมีศูนย์เรียนรู้ต้นแบบในการศึกษาดูงานด้านการผลิตลำไยนอกฤดูอีกด้วย การทำการเกษตรของนางจอม ฤทธิ์ภักดี มีการขับเคลื่อนตามแนวคิด BCG โมเดล เศรษฐกิจชีวภาพ ได้แก่ การแปรรูปลำไยลอยแก้ว การนำลำไยมาอบแห้งด้วยเครื่องอบลมร้อน สร้างทางเลือกใหม่ให้กับผู้บริโภค เศรษฐกิจหมุนเวียน ได้แก่ การทำปุ๋ยหมักใช้เองในแปลง ทำน้ำหมักชีวภาพจากพืชและสัตว์ใช้เองในแปลง การนำใบลำไยจากการตัดแต่งกิ่งมาคลุมดินบริเวณรอบทรงพุ่ม พร้อมทั้งนำปุ๋ยมูลสัตว์หมักแห้งโรยทับ แล้วฉีดพ่นน้ำหมักชีวภาพเพื่อสลายใบเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน และความชุ่มชื้นให้กับดิน เลี้ยงปลาในบ่อที่ใช้น้ำรดต้นลำไย เป็นปุ๋ยมูลปลาให้แก่ต้นลำไย กิ่งลำไยจากการตัดแต่งกิ่งนำมาเผาถ่านเพื่อใช้ในครัวเรือนและสร้างรายได้ ขี้เถ้าแกลบจากการเผาถ่านมาทำปุ๋ยหมักเพื่อใช้ในสวนลำไยในการปรับสภาพดิน เศรษฐกิจสีเขียวมีการผลิตที่มุ่งเน้นความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม ใช้ทรัพยากรที่เหมาะสมและรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม ใช้เครื่องจักรทดแทนแรงงาน ใช้ปุ๋ยและสารเคมีอย่างถูกต้องเหมาะสม ปลูกสะเดาทวายรอบแปลงลำไย เพื่อสร้างรายได้เสริม และไล่แมลงศัตรูพืชในแปลงลำไย ปลูกต้นไผ่นำไม้ไผ่มาใช้ค้ำยันต้นลำไยช่วงที่ให้ผลผลิต โดยใช้นวัตกรรมที่คิดค้นเอง ป้องกันการฉีกขาดของกิ่งและลดต้นทุนการซื้อเชือกที่ใช้มัดกิ่งลำไย นางจอม ฤทธิ์ภักดี มีความเป็นผู้นำและการเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมในด้านต่างๆ ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม เช่น การเป็นประธานกลุ่มแม่บ้านออมทรัพย์ หมู่ที่ 6 ตำบลวังท่าช้าง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ตำแหน่งประธานวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ลำไยตำบลวังท่าช้าง และประธานกลุ่มแปลงใหญ่ลำไย ตำบลวังท่าช้าง ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมของตนเองและเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับการผลิตลำไยในพื้นที่ให้เกิดการพัฒนาผลผลิตสู่มาตรฐาน ได้จดทะเบียนเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดลำไยแปลงใหญ่ชาววัง เพื่อรวมกลุ่มดำเนินกิจกรรมให้เกิดเป็นรูปธรรมมากขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาการถูกเอาเปรียบด้านราคาการหาตลาดใหม่ๆ การเข้าร่วมอบรมในทุกมิติ แก้ไขปัญหาการขาดแคลนปัจจัยการผลิต การขาดองค์ความรู้ ทั้งยังเป็นสารวัตรเกษตรอาสา และครูบัญชีอาสาที่เป็นแบบอย่างในการจัดทำบัญชีครัวเรือน และสามารถถ่ายทอดความรู้ให้แก่กลุ่มและชุมชนได้ และยังดำรงตำแหน่งต่างๆ เพื่อประโยชน์ส่วนรวมอีกมากมาย ขอขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ